สวัสดีครับ วันนี้พบกับ I'm OK Not OK นะครับ พบกับ Thedove เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เป็น อี พี ที่สี่ แล้วนะครับ ที่เราจะมาพูดถึงกับเรื่องเกี่ยวกับการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะครับ ซึ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยเราพบมากขึ้นนะครับ เกี่ยวกับการที่เราเนี่ยนำตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นว่า คนนี้มีมากกว่า คนนี้มีน้อยกว่า คนนี้มี อ่า ประสบความสำเร็จในมากกว่าเรา หรือ อ่า คนนี้มี รถมีบ้าน หรือมีสิ่งของที่เขาแตกต่างกับเรานะครับ เรามักเนี่ยที่จะใช้ชีวิตตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาเก่งกว่า หรือเขามีความสุขมากกว่านะครับ แต่ความจริงแล้วเนี่ยคือเรามีเส้นทางแล้วก็มีจังหวะชีวิตของเราเนี่ยที่ไม่เหมือนกันนะครับ บางคนเริ่มเร็วกว่า บางคนเริ่มช้ากว่า แต่ทุกคนเนี่ยมีจังหวะชีวิตแล้วก็มีเวลาที่เหมาะสมเป็นของตัวเอง ก็เหมือนกับต้นไม้ที่บางต้นเนี่ยต้องรอให้เป็นฤดูฝนเขาถึงจะมีการผลิบาน บางต้นต้องรอแดดออกก่อน ถึงจะมีการผลิบาน ดังนั้นเนี่ยเราอย่าใจร้อน อย่าเปรียบเทียบ แค่เราเนี่ยยังไม่หยุดเติบโต วันหนึ่งเราก็จะผลิบาน ในฤดูกาลของตัวเองนะครับ ดังนั้นแล้วเราไม่ควรที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับใคร เพราะทุกคนเนี่ยมีดี มีจังหวะชีวิตที่แตกต่างกัน และทุกคนเนี่ย มีความดีแล้วก็มีความสามารถเป็นของตัวเอง ขอให้มีความสุขกับทุกๆวันนะครับ สวัสดีครับ